เที่ยวอยุธยา สอง วัน หนึ่ง คืนนั้นหนีร้อนไปนอนโรงแรมไหว้พระกินก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดกันดีกว่าเพื่อนๆอะไรที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเรามักมองข้ามมันเสมอนะจังหวัดอยุธยาก็เหมือนกันใกล้กรุงเทพแค่นี้เองแต่บอกเลยนะอยุธยาเนี่ยโคตรทีเด็ดเที่ยวสามวันก็ไม่หมดทริปนี้เป็นทริปแบบปุ๊บปั๊บทัวร์นะครับด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นทาสการตลาดมาตลอดเลยนะครับโดนยิง ad โฆษณาเข้ามือถือกับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบต้มยำโอ้โหพอเห็นเท่านั้นนะฮะทนไม่ไหวครับก็เลยต้องลากพากันออกจากบ้านมาเที่ยวอยุธยากันเนี่ยแหละไหนๆมาแล้วนะก็ขออยู่อร่อยกินสบายสักหน่อยเดี๋ยวนะอยู่สบายกินอร่อยสักหน่อยเดี๋ยวเอาใหม่อยู่หรูกินอร่อยสักหน่อยนะเออถูกแล้วนั้นก็เลยหาโรงแรมนอนกันนะเพื่อนๆนะเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมพูดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบใช่ไหมไปดูเรื่องของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบกันก่อนดีกว่านะเพื่อนๆทุกคน
แทนแท
พวกเราไป Journey มานะคร
น เยั
บ
้
ณจุดจุดนี้เปิดกันแปลกๆอีกแล้วแต่เราอยู่กันที่เมืองเก่ากรุงเก่าพระนครศรีอยุธยานะฮะจุดหมายหลักของการมาที่พระนครศรีอยุธยาของผมในทริปนี้นะนั่นก็คือการ
<laughs> บอกเขาไปเลย
การมากินก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
<laughs> ไม่พอไหนๆมาแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมาทำบุญไหว้พระแล้วก็พักผ่อนกันนะเอาเป็นว่าตอนนี้อยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เออ อ่า ใช่ ถูกต้องละ
บอกเลย
ร้านที่เราจะพาเพื่อนๆมากินในวันนี้ก็คือร้านโกกล่องนั่นเองนะ
นะเดี๋ยวไปดูกันนะ
ไปดูกัน
ใช่ไหม
ใช่นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวโกกล่องหลังวัง
ร้านก๋วยเตี๋ยวโกกองหลังวังร้านนี้นี่เอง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 โอ้โหร้านนี้นะโคตรเจ๋งเลยฮะเตี๋ยวต้มยำหมูแดงก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูกรอบก๋วยเตี๋ยวคลุกหมูกรอบข้าวหมูกรอบไก่ทอดชิ้นโตเกี๊ยวนึ่งที่โคตรอึ้งเลยคือราคาฮะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอยู่ที่ชามละสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองโอ้โหขายได้ไงครับพี่แต่ต่อให้ถูกยังไงเนี่ยแต่ถ้ารสชาติมันไม่เด็ดเนี่ยมันก็เท่านั้นใช่ไหมแต่ร้านนี้มันโคตรเด็ดอะทุกคน
อร่อยอ่ะ
เพื่ออร่อยนะเขาปรุงอร่อย
อืมอร่อยมากอร่อยเลยอ่ะดูนี่ดูนะทุกคนดู
ดูเยอะมาก
ดูนี่คือหมูกรอบหมดเลย
กองหมูกรอบ
งงมากเส้นหมดแล้ว
อร่อยมากๆผมเนี่ยเป็นคนที่กินรสโคตรจัดนะเอาว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยหาคนกินเผ็ดเท่าไม่ได้เลยกินหวานด้วยกินเปรี้ยวด้วยแต่ร้านนี้ผมถึงกับไม่ต้องปรุงเลยนะฮะเพื่อนๆคิดดูก็แล้วกันว่าอร่อยขนาดไหนอะร้านนี้ตั้งอยู่ที่หลังเรือนจำเก่าตลาดหัวรอนะเพื่อนๆ search Google Map ตามมาได้เลยนะฮะ
ทั้งหมดสามร้อยสิบห้าบาททุกคน
ถูกมาก
อร่อยฮะคุ้มค่าแก่การเดินทางคุ้มค่าที่คนจะเดินทางมาทานเอาง่ายๆ
ใช่แค่อยุธยาแค่นี้เองอยุธยาก็แค่ปากซอย
ใช่ปากซอยแค่นั้นเอง
<laughs> ใช่
ร้านเขาปิดตอนประมาณ
บ่ายสามอืม
บ่ายสามมาก่อนบ่ายสามนะเดี๋ยวของไม่มี
ใช่แล้
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ว
เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันก่อนนะทุกคนมาว่าฮ้อนมาก
ร้อนมาก
ไปเข้าที่พักเปิดแอร์นั่งเล่นนั่งแช่สบายๆสักแป๊บหนึ่งดีกว่านะไป
ทริปนี้ก็ยังไม่รู้นะเนี่ยว่าที่พี่คิดเขาจองที่ไหนไว้เพราะว่าเขาเป็นคนจัดเตรียมเมื่อคืนหลังจากเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาก็จอง
กางเต็นท์ ทีมนี้กางเต็นท์
กางเต็นท์ ฉันขับรถกลับบ้าน
<laughs> อ๋อช่วงนี้เธอทยศทรยศเต็นท์เหรอ
ไม่ทรยศหรอกแต่เจออย่างนี้ไม่ไหวเป็นเพื่อนจะกลายเป็นหมูแดดเดียว <laughs> โอ้ยร้อนมาก
<laughs> เป็นหมูย่าง
เราเข้ามาในโรงแรมแล้วเพื่อนๆ
ถึงแล้วถึงแล้วโรงแรมใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่มาก เออ เดี๋ยวเรากำลังจะ วนเข้าไปตรงล็อบบี้เพื่อไปเช็คอินกันก่อนนะจ๊ะ
เออไป
ไปเช็คอินกันดีกว่า ตอนนี้พวกเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ เราจองมาเป็นห้องสวีทนะจ๊ะ ในราคา สี่พันสี่ร้อย รวมอาหารเช้านะ
อื
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูห้องกันว่าเป็นยังไง
ม
ไป ไปดูกันดีกว่า
ห้องเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตึกที่ล็อบบี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งขับรถไปไปหน้าห้องน่าจะอยู่ฝั่งนู้น
เป็นตึกใหม่ที่ตึก บี นะคะ ไป เดี๋ยวไปดูห้องกันว่าห้องเป็นยังไงนะจ๊ะ เย้ ดีใจ
the cavalli casa resort อยุธยาเนี่ยเป็นโรงแรมที่มีขนาดโคตรใหญ่เลยค่ะทุกคนรอบๆโรงแรมเนี่ยมีทั้งสวนเดินเล่นนะฮะมีทั้งสนามเด็กเล่นของเด็กๆนะที่นี่มีทั้งร้านกาแฟนะครับร้านคาเฟ่ร้านอาหารอยู่ในโรงแรมอีกด้วยนะทุกคนแถมยังมีห้องสัมมนาอีกเพียบเลยนะรวมถึงห้องแต่งงานที่จอดรถเนี่ยเหลือเฟือเลยแถมที่นี่ยังมีสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสเนี่ยให้เราฟินชิลๆกันอีกด้วยนะเวลาร้อนๆแบบนี้นะห้องที่เรามาพักกันวันนี้นะฮะเป็นห้องสวีทเรียกว่าเป็นห้องที่ type ใหญ่ที่สุดของที่นี่แล้วนะฮะแต่ว่าที่คาวาริคาซ่ารีสอร์ทเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ห้อง type ใหญ่แบบนี้ type เดียวนะทุกคนก็ยังมีห้องอีกหลายรูปแบบเลยครับที่พวกเราเลือกคาวาริคาซ่ารีสอร์ทอยุธยานะครับเพราะว่าโรงแรมแห่งนี้นะฮะอยู่ไม่ไกลจากสถานที่เที่ยวต่างๆที่พวกเราเล็งเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยววัดต่างๆที่เราจะไปไหว้กันนะห่างจากที่นี่เนี่ยไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับในแต่ละที่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สะดวกมากๆเลยนะมาฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าห้องที่เราพักกันในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะฮะเอาแบบละเอียดละเอียดกันไปเลยนะ
ถึงห้องเราแล้ว สองสี่ศูนย์หก
งวดนี้เลยนะ ถ้าถูกก็แบ่งด้วยเดี๋ยวไปดูความบูวามฮะ
นี่ <laughs>
<laughs> นี่กลับมากินก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบเฉย
ก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบเฉยๆเลยลงทุนจองห้องซะเลยจบๆอุ้ยน่ารัก
ๆอยากพักผ่อนมาก อืมถ้ารู้ว่าทีวีใหญ่ขนาดนี้นี่จะเอา
อุ้ย
PlayStation มาเล่นเลย
ไร
<laughs> ใหญ่มากห้องนี้
เออน่ารักมาก
อ่ะเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะว่าห้องนี้เป็นไงบ้างเนาะคุ้มค่าหรือเปล่านะเราจะอยู่ที่นี่กันสองคืนนะจ๊ะเริ่มเลยดีกว่านะฮะห้องเป็นระบบคีย์การ์ด
ใช่กระเป๋าเรามาถึงแล้ว คีย์การ์ดใช่เข้ามาปุ๊บก็นี่เลย
อย่างดี
ตู้เสื้อผ้า มีไอ้นี่ให้นะ ตู้ <laughs> จะพูดว่าไมโครเวฟ <laughs> ตู้เซฟ
<laughs> ตู้เซฟ
เสื้อคลุมรองเท้าแตะในห้องนะจ๊ะ
อืมหืม
ไดร์เป่าผม
อืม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 ครบครบครัน
อ่ะ แล้วก็มีตู้เย็นไซส์ใหญ่ไม่ใช่แบบไซส์ใบเล็กๆด้วยนะ ที่นี่ให้น้ำมาหกขวดอะข้างนอกสามแล้วก็
เขารู้หรือเปล่าว่าเราพักสองคืนแล้ว
ในตู้เย็น
<laughs> ไม่เกี่ยวนะไม่น่าเกี่ยว
นั่นน่ะดิ ป้าเขาน่าจะให้อย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
อ่ะ มากันต่อชอบโซนเนี้ย โซนชั้นชั้นวางของ
ชั้นวันของนะ
เออ แต่คือเขาแต่งแบบเหมือนบ้านเลยอะน่ารักมาก
อืม ห้องค่อนข้างที่จะ ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ก็ตามที่เห็นในห้องตัวอย่างแหละ
เนี่ยเพื่อนๆดูดิว่ามันแบบมันกว้างมากเนอะ หมุนได้สิบแปดตลบพี่คิด
กว้างกว้าง กลัวเก็บของไม่ไม่ถนัดถนีไงอะไรอย่างนั้นนะอ่าอ่า
เออ กระจายได้เลย
อ่า พื้นที่วางของแล้วก็พื้นที่ทำงานนะค่อนข้างเยอะทีเดียว
ใช่
อันนี้เป็นเก๊ะหลอกนะเป็นเก๊ะ built-in ไม่ไม่สามารถไอ้นี่ได้
เก๋โล <laughs> อ่ะนี่แล้วก็มีอ่าพวก Wi-Fi รหัส Wi-Fi อยู่หัวเตียงเนาะอันนี้เป็นเมนูปะเนี่ย
ก็โดยรวมมัน หรูหราเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ใช้โทนที่เป็นแบบโทนสีขาวตัดกับน้ำเงิน
ใช่
ขาวครีมน้ำเงินนะฮะ
อุ้ยมีพิซซ่าด้วย
สั่งข้าวขึ้นมากินในนี้ได้นะจ๊ะมีโซฟาให้นอนมีตู้กับข้าวด้วยฮะเพื่อน
อ่ะ ไม่ใช่ ไม่เกิดนี่
ก็เอาไว้ของชอบมากตรงที่เอาไว้ของเนี่ยเพราะว่าผมนี่แบบยังไม่ทันไรนะเอาให้ดูขอโทษ
จะบิวอินอย่างนี้เออ ลกแล้วพี่คิดอ่ะ
นี่เรียบร้อยฮะ
ใช่
ยังไม่ทันไรนี่คืออุปกรณ์นี่คือเละแล้วฮะห้อง
เดี๋ยวคอยดูขากลับก็ลืม
นู่นนู่นนู่นแล้วก็มุมนอนมุมนี้เป็นมุมนอนของครูก๊อฟเขาอันนี้คือเตียงผม
อะไรอ่ะ <laughs> ไป
เดี๋ยวคืนนี้ให้เขานอนเออเธอนอนอยู่แค่นี้พอ
อันเนี้ยเนี่ย เฮ้ยน่าเกลียด
ก็แอร์จะเป็นแอร์แบบแอร์ใหญ่อะนะบอกไม่ถูกแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นแอร์ฝังแหละแอร์ตัวเดียวแหละแต่ฝังก็คือฝังมาในนี้แล้วก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ
อ่ะ ใช่
No smoking นะจ๊ะแล้วก็
ไม่ให้กินทุเรียน
ห้ามกินทุเรียนด้วยนะฮะใครชอบกินทุเรียนก็ขอโทษด้วย
ดีนะ เราไม่ใช่สายทุเรียนเข้าสู่ห้องน้ำอันใหญ่โต
ห้องน้ำ ใหญ่เท่าห้องนอนบ้านเราอะ
เออเออให้เกินไปห้องเราไม่ได้ขนาดนี้
<laughs> มีอ่าง
เสร็จพี่คิดอีกแก
ใช่ฮะอ่างใหญ่ด้วยไม่ต้องงอเท้าด้วย
นี่ ใช่อ่างใหญ่จริง นอนได้
อืม
สบายๆเลยเนาะแล้วก็แยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะ
ก็สามารถอาบน้ำไปนั่งอูไปแล้วก็ นอนแช่อ่างไปได้นะฮะ
ใครเขาจะไปนี่กับเธอ
<laughs> สะอาดสะอ้านอันนี้คือข้อที่ผมชอบนะ
ไม่
นี่คือ ห้องพักที่สะอาดสะอ้านมากนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อะไรคือใหม่เอี่ยมไปเลยนะอยากมีห้องแบบนี้มากเลย
ใช่ ชอบ feel ที่นี่มันเหมือนอยู่บ้านมันได้เป็นแบบไม่ได้ feel อยู่โรงแรมอะแต่มันเป็น feel อยู่บ้านอะ
อืม
คือห้องเขาเหมือนห้องในบ้านมากๆ
ในส่วนของคาเฟ่ที่นี่ก็มีชื่อว่า Peaberry Cafe นะครับซึ่งก็มีทั้งเมนูกาแฟสมูทตี้แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ รวมไปถึงของหวานอย่างเค้กหรือเบเกอรี่ก็มีให้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยเราเนี่ยได้ลองชิมคุกกี้ที่ทางที่พักให้มาในห้องนะครับ ปรากฏว่าอร่อยมากเลยนะ ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับคาเฟ่ที่นี่ นอกจากนั้นนะครับที่นี่เขายังมีสระน้ำก็บาร์ชั้นบนดาดฟ้าให้เราด้วยนะครับ เราเนี่ยสามารถเล่นน้ำแล้วก็สั่งเครื่องดื่มพร้อมกับว่ายน้ำชิลๆไปได้ด้วยนะครับ นอนเล่นแล้วก็พักผ่อนกันจนหายร้อนหายเหนื่อยกันแล้วนะครับ พวกเราเนี่ยก็เลยจะขอไปไหว้พระทำบุญอีกสักหนึ่งวัดแล้วกันนะ ทริปนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะไหว้พระกันสักสี่ห้าวัด อยุธยาเนี่ยถือเป็นจังหวัดที่มีวัดดังเยอะมากนะทุกคน และแต่ละวัดเนี่ยก็ไม่ได้ไกลกันด้วย อยุธยาจึงจัดเป็นจังหวัดที่น่ามาไหว้พระเก้าวัดเป็นที่สุดแล้วนะครับของประเทศไทย และวัดแรกของทริปนี้ของพวกเรานะครับ เราจะประเดิมด้วยวัดที่คนไม่ค่อยเยอะแล้วก็มีอากาศดีนะครับไม่ร้อนด้วยนะ แถมมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับ วัดนี้ชื่อว่าวัดหน้าพระเมรุนะฮะ วัดหน้าพระเมรุเนี่ยตามประวัติศาสตร์นะเขาบอกกันว่าเป็นวัดเดียวของอยุธยานะครับที่ไม่ได้ถูกพม่าทำลายในตอนที่เราเสียกรุงทำให้สถาปัตยกรรมต่างๆภายในวัดเนี่ยยังคงเป็นแบบอยุธยาได้อย่างสมบูรณ์ในประวัติศาสตร์ดั้งเดิมเนี่ยเขาบอกกันว่าวัดหน้าพระเมรุเนี่ยเป็นสถานที่ใช้สร้างพระเมรุในงานพระบรมศพของกษัตริย์ในสมัยอยุธยาและนั่นก็เป็นที่มาของชื่อวัดหน้าพระเมรุนั่นเองนะฮะและอีกอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าวัดแห่งนี้ไม่ได้ถูกพม่าทำลายนะครับทำให้อุโบสถของวัดแห่งนี้ยังคงความสวยงามเป็นอย่างมากและที่นี่เนี่ยก็ยังมีพระพุทธนิมิตนะฮะที่เป็นองค์พระประธานในโบสถ์พระพุทธนิมิตเนี่ยถือว่าเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องสมัยอยุธยาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่ปรากฏในปัจจุบันและยังคงความสมบูรณ์แบบและคงความสวยงามไว้อย่างมากอีกด้วยนะครับ
โทรไปสั่งหรือยังน้อง
จำ
หิวข้าวแล้วให้เขามาส่งที่ห้องดีไหมเดินไปมันเหนื่อยนะ
<laughs> ที่รักครับเจอกันที่ร้านเลย <laughs> เบื่อความเตะเธอเดี๋ยวเร็วๆหิวข้าว เพื่อนๆดูพี่คิดดิ กว่าจะลุก ไปแล้วขี้เกียจรอ ชักช้า
ไปกินข้าวกันฮะทุกคนนะ
ไป วันนี้ขับรถมาเหนื่อยกรุงเทพอยุธยา
<laughs> จากบ้านเนี่ยห้าสิบนาทีเองนะ ขอโทษนะไปพารากอนยังช้ากว่าเลย
พี่คิดเหนื่อยพี่คิดเหนื่อยขับรถเหนื่อย
มื้อเย็นในวันนี้ของพวกเรานะครับได้ทานกันที่ร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมนี่เองนะทุกคนซึ่งเมนูนั้นก็มีหลากหลายเอามากๆนะครับพวกเราเนี่ยสั่งพิซซ่ากุ้งทอดสปาเกตตี้ต้มยำแซลมอนดองซึ่งทุกอย่างที่เราพูดมาเนี่ยรสชาติอร่อยสุดยอดไปเลยฮะ
มาครบแล้วอาหารที่เราสั่งในความวู่วาม <laughs> โหยแต่แบบว่าชีส
ไม่ธรรมดานะดูนี่ดูนี่ปะโท
ใช่แต่ชอบชีสแบบอื้อหือเป็นไงมั่ง
ไม่ไม่ไม่อือหือ อืมอร่อย มีหน้าล่ะตอนแรกก็คิดว่าทำไมเขาถึงแนะนำ
เฮ้ยมันด
อ่ามันไม่เหมือนมันไม่เหมือน
ี นี่ไข่กุ้งเขาโรยมาแน่นมาก ดูดิ อือหือ นัวมาก
มาที่หม่อมถนัดแหลกอย่างพี่คริสนะฮะ
ดูหน้าเขาเพื่อนๆดูหน้า ความความได้กินของโปรดอะ
อือหือ
เป็นไงมั่งซอสเขาเป็นไงเข้มข้นปะอยากรู้
อือหือข้าวเปล่ากูอยู่ไหน <laughs> กุ้งอร่อยมาก
จริงปะ
อืม อืม มันน่าเลิศว่ะซอสโคตรเข้มอ่ะอืมมันกุ้งไหมล่ะ
อืม อืม ดีมาก ต่อไปชิมต้มยำก่อนอืมรสชาติดี
มา
เปรี้ยวเค็มเผ็ดกำลังดี เผ็ดก็คือไม่ได้แบบว่าเผ็ดเผ็ดโดดอะคนแบบว่าไม่กินเผ็ดมากก็กินได้ อื
อืม
มดีอ่ะ
คนร้านนี้ดีนะเนี่ยไม่ไกลจากบ้านเราด้วย
เออพาแม่มาวันหลังก็ได้
สี่สิบห้านาที
<laughs> เดี๋ยวไปบอกแม่ว่าอร่อยมาก confirm
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยตัวเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ของหวานที่ตบท้ายของที่โรงแรมแห่งนี้ก็ดีเช่นกันนะสมแล้วนะที่มีทั้งร้านอาหารแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ในโรงแรมแห่งนี้นะผมกระซิบบอกเลยนะบอกว่าโรงแรมเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องพิซซ่ามากๆนะโคตรอร่อยเลยและนี่ก็เป็นมื้อที่สุดยอดไปเลยนะครับทางรสชาติอาหารแล้วก็การตกแต่งจานที่สวยงามการบริการของที่นี่ก็ยอดเยี่ยมไร้ที่ตินะครับเรียกได้ว่ามาเที่ยวอยุธยาแล้วถ้าเข้ามาพักที่นี่นะครับหาร้านอาหารไม่ได้กินที่โรงแรมเนี่ยนะฮะสุดยอดแล้วนะครับพวกเราเนี่ยกินเสร็จกันไปที่เรียบร้อยนะครับก็ขอตัวเข้าไปพักผ่อนกันซะก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระกันนะครับสำหรับคืนนี้เนี่ยราตรีสวัสดิ์แล้วกันนะฮะ
อรุณสวัสดิ์นะฮะเพื่อนๆนะครับ กับเช้าวันที่สองของการเดินทาง <laughs> ที่อยุธยานะพูดถึงการเดินทางเลยนะ
พูดเหมือนไกลเลย
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวกันนะ ไปไหว้พระกันนะครับ จะบอกเพื่อนๆว่าที่ the cavalli casa resort แห่งนี้มีวัดชื่อดังเนี่ยใกล้ๆอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า
สี่วัด
วัดเลยทีเดียวนะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวัดที่เราจะพาไปเที่ยวเนี่ยมีวัดอะไรบ้างนะครับ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆนะอย่างพวกคาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟหรือว่าแลนด์มาร์กอะไรอย่างอื่น เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างนะจ๊ะ
ก่อนที่เราจะไปไหว้พระกันนะครับก็ขอเติมพลังกันสักก่อนนะโดยที่ the cavalli คาซ่า รีสอร์ทอยุธยาเนี่ยนะครับก็มีรายบุฟเฟ่อาหารเช้าบริการให้เราด้วยนะซึ่งก็รวมอยู่ในราคาห้องพักที่พวกเราจองมาแล้วนั่นเองนะฮะทุกคนรายอาหารที่นี่เนี่ยโคตรเยอะโคตรดีแถมโคตรอร่อยด้วยโคตรเยอะมากเลยนะเนี่ยเอาเป็นว่าอร่อยมากๆจริงๆผมสาบานเลยผมได้คิดถึงคุณแม่มากเลยนะจริงๆทริปนี้เนี่ยชวนคุณแม่มาด้วยนะแต่คุณแม่งอนไม่ยอมมานะคุณแม่ผมเนี่ยชอบกินอาหารเช้าโรงแรมมากๆที่นี่เนี่ยเป็นที่หนึ่งเลยที่ต้องพาคุณแม่กลับมากินให้ได้อร่อยมากฮะที่นี่อาหารเช้าชอบชอบตบมือให้เลยนะครับ พอกินกันเสร็จแล้วนะครับเราจะเตรียมตัวออกเดินทางกันนะวันนี้เนี่ยพวกเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปตะเวนไหว้พระกันนะฮะทำให้หมดแรงซะก่อนนะก็อย่างที่บอกนะครับอยุธยาเดี๋ยววัดเยอะมากก็ไก่ร้านตัววัดดังๆเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลโรงแรมเดอะ คาวาลิ คาซ่า รีสอร์ทแห่งนี้นะครับเพราะนั้นวันนี้ก็สบายเลยวัดแรกเราจะพาเพื่อนไปวัดที่ดังที่สุดในอยุธยาเลยก็ว่าได้นั่นก็คือวัดพนัญเชิงนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพนัญเชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นวัดที่ใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก
นี่เป็นวัดอารามหลวงชั้นโท แล้วก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากๆแห่งหนึ่งของจังหวัดอยุธยานะครับ อย่างที่เห็นเลยโห ที่จอดรถนี่คือแบบใหญ่โตเนาะแล้วก็มีร้านนั่งขายของฝากของไหว้เต็มไปหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนี่พระวิหารหลวงพ่อโตนะจุดที่นักท่องเที่ยวทุกคนเขาก็จะมากันนะครับเนาะ
อือฮะ อ่ะ ใช
วัดพนัญเชิงวรวิหารนะฮะวัดที่มีอายุเก่าแก่นับร้อยปีนะฮะปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นโทนะครับซึ่งใครเป็นคนสร้างวัดแห่งนี้เนี่ยทางประวัติศาสตร์นะครับไม่ได้มีเอกสารระบุไว้ชัดเจนนะฮะโดยไฮไลท์สำคัญของวัดพนัญเชิงแห่งนี้นะครับนั่นก็คือหลวงพ่อโตนะครับหรือว่าพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับแน่นอนนะครับหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นที่เคารพศรัทธาทั้งคนไทยและก็คนจีนเป็นอย่างมากนะฮะโดยเฉพาะคนจีนนะครับนับถือหลวงพ่อโตมากๆนะครับตั้งชื่อหลวงพ่อว่าเจ้าพ่อซัมปอกงนะฮะ
ณจุดจุดนี้ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปที่จุดของอุโบสถที่จะมีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่มากเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างในเป็นยังไงแล้วก็เป็นจุดที่เราจะเขาเรียกอะไรนะปิดทองกันปะ
องค์ใหญ่มาก อ่ะฮะ เดี๋ยวปิดทองเสร็จเดี๋ยวมาอันนี้ดีกว่าบูชาจีวรไปห่มท่านดีกว่า
โอเคปะ
ไปไปปิดทองกันก่อนเพื่อนๆ
การมากราบไหว้หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเนี่ยก็เหมือนที่วัดอื่นๆนะครับแต่ที่พิเศษกว่าที่อื่นนั่นก็คือที่นี่เนี่ยสามารถทำบุญโดยการซื้อจีวรเนี่ยมาถวายห่มองค์ท่านได้นะครับเป็นวิธีที่เหล่าญาติโยมทั้งหลายที่มาที่นี่กันเนี่ยนิยมมาทำบุญกันนะครับซึ่งองค์หลวงพ่อโตเนี่ยก็ใหญ่โตสมชื่อแถมยังสวยงามมากๆอีกด้วยนะครับฝรั่งและชาวต่างชาติเห็นเนี่ยร้องอู้กันทุกคนเลยนะ
ตรงนี้เพื่อนๆเขาก็จะมีให้เราเขียนชื่อเนาะตรงเนี้ยเขียนชื่อไปเพื่อตรงอ่าพระท่านจะเอาไปสวดคุ้มครองให้รายชื่อเหล่านี้แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้นะ อ่ะก๊อฟก็จะเขียนบ้านก๊อฟกับบ้านพี่คริส
เมื่อเรามากราบไหว้หลวงพ่อโตเสร็จแล้วนะครับได้เวลาที่จะไปวัดต่อไปนะฮะโดยวัดต่อไปที่เราจะไปกันนะเป็นหนึ่งในวัดที่เหมือนแลนด์มาร์คของจังหวัดอยุธยาเลยนะครับโดยขึ้นชื่อถึงความเก่าแก่แล้วก็ความมีชื่อเสียงของโบราณสถานนะครับนั่นก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเองครับทุกคน
เรามาอยู่กันที่วัดใหญ่ชัยมงคลกันแล้วนะครับ
ก๊อฟชอบวันนี้มากเพื่อนๆมากี่ทีก็ชอบ วันนี้สวยสวย
ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็น ที่จอดรถนะฮะเขาจะมีที่จอดรถข้างหน้าตรงนู้นเนี่ยที่มีของกินเยอะๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจอดข้างหน้าวัดเลยเนี่ยโอ้โห
อ่ะ ก็จะเดินไกลหน่อย
เดินไกลหน่อยถ้ามาจอดข้างในก็จะเดินใกล้นิดนึงนะแล้วก็
แต่ ใช่แต่เผื่อแบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์เผื่อรถเยอะคนเยอะอะไรอย่างงี้เนาะก็จอดข้างนอกได้
นะ เดี๋ยวเราจะไปชมพระนอนกันก่อนนะทุกคน
วัดใหญ่ชัยมงคลเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และก็โด่งดังมากๆนะครับเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดอยุธยาเลยนะฮะโดยตามตำนานแล้วก็ตามประวัติศาสตร์เนี่ยเขาว่ากันว่านะครับสร้างเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเนี่ยถ้านับปีนี้ใน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ประมาณ หกร้อย กว่าปีโดยที่วัดแห่งนี้นะครับมีองค์พุทธรูปนะครับปางสายญาติองค์ใหญ่มากนะครับตั้งอยู่กลางแจ้งโล่งๆแบบนี้เลยนะฮะซึ่งแต่เดิมเนี่ยองค์ท่านก็ไม่ได้อยู่กลางแจ้งแบบนี้นะฮะท่านมีโบสถ์ของท่านตามปกตินั่นแหละแต่ด้วยกาลเวลาที่ผ่านไปวัดก็ถูกทิ้งร้างนะครับทำให้ตัวโบสถ์นั้นนะครับเสื่อมโทรมแล้วก็พังลงจนเหลือแต่เพียงองค์พระตั้งอยู่อย่างเดียวแบบนี้นะครับและที่เป็นไฮไลท์สำคัญหรือว่าเป็นที่สุดที่สุดของวัดแห่งนี้นั่นก็คือพระเจดีย์ชัยมงคลนะครับโดยตามประวัติแล้วนะครับสันนิษฐานกันว่านะครับพระเจดีย์ชัยมงคลเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยของพระนเรศวรมหาราชของเรานั่นเองนะเพื่อฉลองชัยชนะในสงครามยุทธหัตถีที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับซึ่งองค์เจดีย์แห่งนี้ถือว่าเป็นองค์เจดีย์ที่สูงที่สุดแล้วนะครับในวัดแห่งนี้ แล้วก็สามารถมองเห็นได้ไกลเลยนะครับถ้าใครที่มาอยุธยาเนี่ยและโดยรอบๆเจดีย์นะครับเขาก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่มากมายนะไม่ว่าจะเป็นตามกำแพงหรือว่าอยู่ตรงรอบๆนะครับด้วยความที่วัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดเก่าแก่นะก็เคยถูกทิ้งร้างไปนานนะครับทำให้สภาพความสมบูรณ์ของสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยก็เสื่อมพังทลายตามกาลเวลาลงไปนะครับแต่ทางการนั้นก็ได้มาคอยบูรณะอยู่เป็นระยะระยะอันนี้นะครับต้องชื่นชมเลยนะไทยเนี่ยเก่งมากๆในเรื่องของการรักษาแล้วก็บูรณะอะไรแบบนี้นะเพื่อให้คงสภาพไว้นะครับให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้เห็นนะครับก็ได้มาเยี่ยมชม
แต่ถือว่าเราอนุรักษ์ไว้ได้แบบ ค่อนข้างดีนะเพราะว่าหลายร้อยปีก็คือ
เยอะนะใช่
ถึงจะมีการ
บูรณะอะนะ
บูรณะแต่ว่าเราก็ทำไว้ค่อนข้างดีในเรื่องนี้กรมศิลป์ของเราหรือว่าคนที่ดูแลเรื่องเรื่องเหล่านี้ของเราคือเก่งอันนี้ต้องยอมรับนะ
ใช่
บ้านเราค่อนข้างดูแลรักษาวัตถุโบราณได้โอเค จุดท่องเที่ยวของบ้านเราอะ อะไรแบบนี้ สวยแล้วก็ว้าวมาก
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าข้อข้อด้อยเนาะข้อด้อยมันไม่ใช่เรื่องของที่ท่องเที่ยวเป็นเรื่องสภาพอากาศ
อากาศ ใช่
คือถ้าเพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าอากาศเนี้ยเป็นเหมือนจีนเป็นเหมือน เป็นเหมือนเวียดนามเป็นเหมือนอะไรเงี้ยโอ้โหเย็นๆสบายๆเราไม่ต้อง
เย็น ๆ สบาย ๆ
ไปเที่ยวต่างประเทศกันหรอก เนี่ยมาเดินดู วัด วัดวาอารามที่ไม่ได้ห่างไกลจากกรุงเทพอ่ะคือยังสวยขนาดนี้ทุกคนอันนี้คือไม่ได้อวยนะผมมาครั้งแรกยอมรับ
ใช่
อาจจะเคยมากับโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นก็ยังเด็กแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยแต่นี่คือพอมาดูดีๆโอ้ด้วยอายุเนาะความเข้าใจของมันมันก็เลยแบบมีมากขึ้น ก็ทำให้รู้ว่าเออมัน มันสวยมากเลยเนาะ
ไหว้พระกันมาสองที่แล้วนะครับท้องพวกเราเนี่ยก็ร่ำร้องหาอาหารกันแล้วนะ <laughs> หิวครับหิวโดยใกล้ๆกับวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือวัดใหญ่ดาบโลดนะครับพวกเราก็เลยลองเข้าไปชิมกันซะหน่อยนะรสชาติจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะ
พบคนหิวจัดหนึ่งอัตราครับ
อืม
ผมจะชิม
อยากรู้อันนี้มากเลย
พวก snack ให้ อันนี้ปอเปียะฮะอืมกรอบทอดสด
ทอดมาแบบ อืม ทอดสด ๆ เลยอะ ดีนะ
พอกรอบแล้วร้อนมันเลยอร่อย
อืม ๆ ถูก
นะ ทอดมันฮะ อันนี้ทอดมัน ทอดมันสมัยกินที่โรงเรียน
อืม ทอดมันดีนะ
อร่อย
น่ากินกับข้าวมากเลย อืม
มาฮะทีเด็ดฮะ กะเพราที่มีเดี๋ยวนี้กะเพราเขาต้องแถมไอ้ไส้กรอก สั่งไปแบบโคตรเผ็ดเผ็ดนะฮะดูมาแบบ มาดูกันนะฮะอืม อร่อย อร่อยมาก
เห็นแล้วมันดูน่ากินดีอะ
กะเพราพริกแห้งแต่เผ็ดมากนะเฮ้ยกะเพราร้านนี้แม่งสุดว่ะ
เอออยากกินข้าว
มาทานก๋วยเตี๋ยวทั้งทีแต่ดันไม่ได้รีวิวก๋วยเตี๋ยวซะได้นะทุกคนนะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ากะเพราของร้านดาบโรดเนี่ยโคตรอร่อยเลยแต่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเหมือนกันนะผมชิมแล้วนะถ้าเพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลนะครับแล้วเกิดหิวขึ้นมาเนี่ยมาลองแวะร้านนี้กันได้นะฮะหลังไหว้พระกันมาทั้งวันแล้วนะครับก่อนที่จะกลับเข้าที่พักกันเนี่ยพวกเราก็ขอแวะเดินเล่นหาของกินที่ตลาดหน้าวังจันทร์เกษมกันซะก่อนนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีของกินแล้วก็ของขายในเรียงรายกันอยู่มากมายเลยนะแต่ร้านที่เราจะมากินกันนะครับเป็นร้านที่โด่งดังในเพจมากๆเลยนั่นก็คือร้านที่ชื่อว่าเตี๋ยวไม้ละร้านเตี๋ยวไม้ละเนี่ยนะฮะเป็นที่ขึ้นชื่อแล้วก็เป็นที่แนะนำนะฮะของชาวอยุธยานะครับในเพจที่ชื่อว่าอยุธยากินอะไรดีนะครับไปศึกษามาแล้วก็บอกว่าร้านนี้อร่อยมากก็เลยอยากมาลองทานนะครับ
เราก็จะไม่กินกันวู่วามนะเอาแบบชิมชิมแบบไม่หมด
ไม่หมด
<laughs> เอาแบบ
เดี๋ยวจะลองดูไม่หมด้
<laughs> โอ
น่ากินจังเลยอ่ะ
พอได้ปุ๊บเขาก็จะเรียกไปให้ไปรับเองนะจ๊ะเพื่อนๆอุ้ยดูโคตรหมูสับ
ชอบก๋วยเตี๋ยวที่ใส่หมูสับอย่างนี้ฮะชอบมากฮะ
ดีอ่ะงามดีงามอ่ะ
โอ้ยต้องถ่ายรูป
ชิมก่อนเลยแบบไม่ต้องปรุง
อินเสิร์ตก่อนเป็นไง
นี่ จริงด้วย มะนาวดี ใส่พริกหน่อยน้ำตาลนิดจบ
อืม อืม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 
พอแล้ว เลิศ ถือว่าสมคำร่ำลือฮะ อืมแต่ต้มยำเพื่อนๆเพื่อนๆต้องสั่งต้มยำนะ อันนี้คอนผม confirm เพื่อนๆต้องสั่งต้มยำนะ
อืม พอเรากินเสร็จเรียบร้อยจ่ายตังค์เขาจะให้อันนี้มาเป็นฉลากอย่างเรากินสองชามก็ได้ฉลากสองใบ
อ่า
ถ้าสมมุติงวดนี้เลขมันถูกใช่ไหมเราก็เอาฉลากเนี้ยมาเป็นส่วนลดได้ครั้งหน้าสี่สิบบาท
<laughs> เขาเขียนว่าฉลากคิดอิ่ม
เออเข้าใจทำนะ
น่ารักเจ้าของร้านพูดจาดีสะอาดสะอ้านอันนี้ผม่
ใช
ให้เต็มเลยรสชาติต้มยำอร่อยมีความหวานอ่ามีความหวานอ่ะ คนติดหวานก็เลยชอบแบบผมอ่ะ ชอบ
ของก๊อฟอ่าต้มยำข้นหมูแห้งใช่ไหมก็จะมีความหอมกระเทียมเจียวหมูสับแน่นๆเอ้ยมันดีอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวกันอิ่มแล้วนะครับพวกเรากลับไปพักผ่อนกันที่ห้องนะครับคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของพวกเราแล้วที่อยุธยานะพวกเราเนี่ยก็นอนพักผ่อนเอาแรงกันเพื่อที่พรุ่งนี้เนี่ยจะได้กลับบ้านกันในตอนเช้านะครับตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยก็กินอาหารเช้าโรงแรมเหมือนเคยนะครับเสร็จแล้วเราก็เก็บข้าวของเดินทางกลับบ้านกันโดยสวัสดิภาพแต่เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอ๊ะมันเหมือนขาดอะไรไปอย่างนะยังกลับไม่ได้สินะเดี๋ยวมันมันต้องขาดอะไรไปอย่างนึงสิ
ยังจ้ายังไม่กลับนะจ๊ะบอกเลยว่าอยุธยามีดีกว่าที่คิด
ยังไม่จบยังไม่จบทริปนี้ยังไม่จบเพราะว่าเนี่ยฮะมีร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งที่เราจะต้องพาเพื่อนๆมาให้ได้เป็นร้านที่วงในเขาบอกว่าโคตรดีโคตรอร่อยโดยเฉพาะเค้กแล้วก็กาแฟนะฮะเออ
ใช่ อ่า ก็ก็เลยอยากมาลองมากด้วยความที่พอเขาบอกเค้กอร่อยปุ๊บโอ้จะต้องมาเลยนะ
เอาร้านนี้ดีแล้วก็การตกแต่งเนี่ยเหมือนแบบสไตล์แบบญี่ปุ่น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 ันะเดี๋ยวไปดูว่าร้านเนี่ยชื่อว่าร้านอะไรนะจ๊ะ
ญี่ปุ่นน่ารักน่าร กเออ อ่ะอยู่ด้านหลังเราแล้วไปเลยมา
ร้านนี้นะครับมีชื่อว่าร้านฟุกุคาเฟ่นะครับโดยร้านนี้เป็นร้านของเพื่อนสนิทผมเองฮะเป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งด้วยสไตล์ญี่ปุ่นมินิมอลน่ารักน่ารักนะฮะเมนู signature ของที่นั่นก็คือมะพร้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นเค้กมะพร้าวกาแฟมะพร้าวหรือว่าชาเขียวมะพร้าวโอ้โหโคตรอร่อยฮะซึ่งรสชาติที่นี่นะก็อร่อยถูกใจผมและครูก๊อฟมากๆเลยบรรยากาศของร้านเนี่ยน่ารักนะครับเหมาะกับการแวะมาดื่มกาแฟชิลๆถ่ายรูปเช็คอินสวยๆนะคาเฟ่เนี่ยตกแต่งด้วยของมินิมอลมินิมอลสไตล์แคมป์นะครับเจ้าของร้านเนี่ยเป็นหนึ่งในสายแคมป์เหมือนผมเลยนะฮะใครที่แวะเวียนมาที่อยุธยานะครับฝากไว้เลยนะร้านฟุกุคาเฟ่ร้านนี้นะจ๊ะ ทำอิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญนะครับกันในทริปนี้กับทริปอยุธยานะครับถึงแม้อยุธยานั้นหลายๆคนเนี่ยมองว่าไม่ได้มีอะไรน่าสนใจจริงๆไม่จริงเลยนะบอกเลยจังหวัดอยุธยาเนี่ยโคตรดีโคตรน่าเที่ยวเลยนะครับทุกคนที่นี่ยังมีทั้งอาหารอร่อยแหล่งท่องเที่ยวสวยงามแล้วก็ประวัติศาสตร์อันยาวนานรวมถึงสถาปัตยกรรมโบราณสถานต่างๆเนี่ยโคตรดีเลยบอกเลยนะเพื่อนๆถ้าใครได้มาแล้วจะต้องหลงรักจังหวัดนี้แน่นอนนะฮะที่สำคัญคือไม่ไกลกรุงเทพเลยนะจะเป็น one day trip หรือจะมาสองวันสามคืนอะไรแบบนี้ก็ได้ทั้งนั้นเลยนะฮะโรงแรมที่อยุธยาเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับแต่โรงแรมที่เราอยากแนะนำนั่นก็คือโรงแรมอย่าง Cavalli Casa Resort นะฮะที่พวกเรามาพักกันในวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในโรงแรมที่ดีมากๆของอยุธยาเลยผมบอกเลยโรงแรมนี้ทั้งราคาดีห้องพักสวยแถมไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะฮะเอาละใครมาที่อยุธยาเนี่ยก็ขอฝากไว้แล้วกันนะฮะกับโรงแรมนี้นะครับทุกคนทริปอยุธยาของพวกเราเนี่ยต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพวกเราไปJourneyมาด้วยนะครับถ้าเพื่อนเนี่ยอยากดูหรืออยากพูดคุยอะไรกับเรานะฮะพิมพ์มาไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมมาตอบนะจ๊ะทริปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ